มีการคาดหมายว่านอกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มีแนวโน้มว่าจะมีดัชนีความร้อนสูงเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมก็มาติดตามกันนะครับ ว่ามีที่ไหนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราให้ความสำคัญ เพราะว่าความร้อนของประเทศไทยมันส่งผลกระทบหนักมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ
หนักถึงขั้นที่ว่าทำให้คนที่ไปส่งญาติทำบัตรผู้พิการรอในรถเสียชีวิต ร้อนถึงขั้นที่ว่าทำให้ร้านที่รับพิมพ์ป้ายหาเสียงทำงานกลางวันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เครื่องแฮงก์ต้องทำงานกลางคืน
อืม
ร้อนถึงขั้นที่ว่าทำให้น้ำเนี่ยมันระเหยเร็ว แล้วก็หลายพื้นที่เผชิญกับสถานการณ์ภัยแล้งนี่คือภาพผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้น และร้อนถึงขั้นที่ว่าพอมีอากาศเย็นลงมาจากประเทศจีนมันปะทะกันอย่างรุนแรงครับ แล้วก็ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เมื่อวานนี้เกิดขึ้นหลายจังหวัดในภาคอีสานถึงขั้นที่ว่าทำให้เวทีหมอลำได้รับความเสียหายแสดงไม่ได้เลยครับ คือเอาจริงๆถึงจะแสดงต่อเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่คนที่จะไปดูนี่ก็ไม่รู้ว่าจะดูยังไงนักแสดง
เออ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะแสดงยังไงเหมือนกันนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีลมพัดถล่มเวทีหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นี่เป็นคณะหมอลำชื่อดังเลยนะครับทางภาคอีสานที่ตั้งเวทีทำการแสดงตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬแรงลมทำให้เวทีพังถล่มลงมาจนท้ายที่สุดต้องตัดสินใจยกเลิกการแสดง ขณะที่ระเบียบวาทศิลป์ได้เผยภาพความเสียหายของเวทีหมอลำพร้อมกับระบุว่าเนื่องจากมีพายุลมแรงทีมงานจึงไม่สามารถทำการแสดงได้ต้องกราบขออภัยแฟนคลับทุกๆท่านทางแอดมินขอให้ทีมงานทุกคนปลอดภัยครับก็สอดคล้องกับทางข้อมูลสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬที่บอกว่าได้ภาพมาจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬซึ่งก็เป็นภาพความเสียหายของเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์พร้อมระบุว่าจู่ๆก็มีพายุมีลมแรงให้ช่วยกันระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าขยับไปดูที่จังหวัดใกล้เคียงกันอย่างที่หนองคายนี่คือภาพที่เกิดขึ้นริมแม่น้ำโขงในอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงมองไปไกลๆก็คือนครหลวงเวียงจันทร์
ค่ะ อืม
ครับ
จะอยู่ตรงข้ามกันพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมลองดูสิครับแทบจะมองไม่เห็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับและถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าในแม่น้ำโขงเนี่ยคลื่นเป็นสีขาวๆเป็นคลื่นหัวแตกเลยนะครับลมพัดแรงมาก
อืม
นอกจากลมแรงแล้วก็ทำให้ไฟดับนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับซึ่งปริมาณฝนที่ตกลงมาอาจจะไม่มากนักแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รับความเสียหายจากแรงลมที่ทำให้เกิดความเสียหายครับหลังจากที่ลมสงบก็พบว่าในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปสามหลังส่วนใหญ่เป็นหลังคาสังกะสีที่ถูกแรงลมกระชากหลุดออกจากตัวบ้านไป นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าพบเสาไฟล้มหลายต้นต้นไม้ใหญ่ล้มกีดขวางเส้นทางการสัญจรด้วยนะครับ ส่วนที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาอากาศร้อนจัดครับ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และเมื่อวานนี้นี่คือภาพที่เกิดขึ้นช่วงประมาณ สี่โมงเย็นครับ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และมีลูกเห็บตกในพื้นที่ภูกระดึงเป็นบริเวณกว้าง และหลายหมู่บ้านเลยครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะที่บ้านผาค้องตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง ฝนที่ตกในพื้นที่เนี่ยมีพายุลูกเห็บเกิดขึ้นด้วยนะครับ ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยครับ ถ้าฟังเสียงจะได้ยินเลยนะครับ
ค่ะ
เสียงลูกเห็บตกกระทบกับหลังคาบ้าน และพอไปสำรวจปุ๊บก็พบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นยังไม่ได้รับความเสียหายรุนแรงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่ในมุมหนึ่งมันก็ส่งผลดีครับ เพราะว่าพายุฝนและลูกเห็บที่ตกก็ทำให้อุณหภูมิในพื้นที่จาก สามสิบเก้า สี่สิบ องศาเซลเซียส ลดลงเหลือ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสทันทีเลยครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ก็ทำให้สถานการณ์ความร้อนที่หลายคนเผชิญอยู่เนี่ยค่ะ ก็สามารถคลี่คลายลงไปได้นะคะ
อืม